น่ะเนาะอันมีผู้บ่าวคนว้อยบัดนี้ก็เริ่มลักบักฮุงเด้อตัวบาดนี้
สำบายดีพี่น้อง มาต่อบัดทีนี้มาเว้าเรื่องรักบ่ได้เว้ามาหนึ่งเว้าเพิ่นแม่ยายภาพ
เออ
แต่บ่ยายการบ่ได้
วันนี้เว้าพื้นเรื่องลักของเจ้าภาพ
แต่กี้งาน
สาดมื้อนี้ก็ตุ้มบ่หมดแล้วล่องจังซั่นแล้ว
แต่กี้งานกลางเว้นกลางคืนพี่น้องงานหลายเนาะปีกำกะดำปีเธอหาบไหนั่นงานกลางเว้นกลางคืนเด้
แม่นงานหลายคักอีหลี บ่ได้พักจักเที่ยดอก
มันบ่แม่นหลายคือซุมื้อนี้เด้มันหลายแบบว่า
มันเป็นงานเจ้าภาพแม่น
กลางเว้นพร้อมลำ 3 โมงเช้า3 โมงเช้าเลิกบ่าย 3 ย้ายฮ้านต่อแล้วก็ไปตั้งพุ่นเล่น3
แม่น
ทุ่ม
แม่นเล่น3 ทุ่มไปต่อเลย
เลิกแจ้ง
เอามันคือแล้วแล้วนี่เที่ยงนี้
อัน งานเพิ่นหลายคักอีหลี
ก็แล้วก็กิมติล่ะ
ให้ว่าบ่ได้พักมื้อละเดือนหนึ่ง
อิหยังก็คันศาลาคันมื้อใดศาลาดี
เขาเจะมาตะเวนเด้เนี่ยกินมา
คันมื้อใดศาลาดี
คันเฮาไปฮอดเร็วเนาะกินเพิ่นก็สิ
ตะเวนเด้ แม่นก็เนี่ยกินเขาเจะมาตะเวนแล้ว
ทำมาพุมพำก็เจ้ามาเออ
คันมื้อใดศาลาดีหยังก็สาธุแม่ฝนตกนะแม่
เออสาธุแม่ฝนตกแม่แม่มื้อนี่แต่ว่าต้องให้ได้เรียนเด้ก็จังสิได้แก้
<laughs>
เออต้องให้ได้เปิดวงก่อนนิดๆหน่อยๆก็ยังดีถ้าตกเลยนี่ได้อยู่เออบ่ได้เงินแล้วก็ได้อยู่
อืม อืม บ่ได้เงิน นั่ง นั่งจนแจ้งแล้ว
แก้งานคันมื้ออื่นบ่มีงานยามมื้อเว้นต้องลำยามมื้อเว้นเด้
อืม
ตะกี้ต้องให้ได้ขึ้นโชว์ก่อน
อืม
หาแล้วเพียมาลือถือเท้าเฝ้าขึ้นโชว์เลยเฮาคันได้เรียนแนวไปน้อยเดียวคันฝนตกแล้วก็คือจบเลย
อืม เอาเงินเจ้าภาพ
เออรับเงินเจ้าภาพกลับเลยนอนหมดคืน
แต่กี้บ่ได้กินข้าวอั่นเฮ็ดกินจั่งซี้เจ้าภาพเพิ่นสิแก่แนวกินเข้ามาบัดนี้เนาะ
แต่เจ้าภาพ แต่เจ้าภาพเฮ็ดแนวกินมาให้กินแต่กี้เพราะว่าเป็นงานเจ้าภาพเฮาบ่มีจังซี่ดอก
เออ โอ้แมน
จักลาบหมูจักลาบงัวลาบควายแล้วบัดนี้กินลงไปแม่นบ่
แมนบักฮุ่งก็เอามาไว้ถ้าให้ตำหมดขึ้น
เออ
อืม
อันผงชูรสห่อได้ไงข้อยก็ตุ้มใส่
เด็กเด็กมากก็มี
<laughs>
อันตุ้มพันใส่อันสูตรหมอลำเนาะแล้วก็
เออเสี่ยง
อืม
จับเออเสียงยัดใส่
ไปบ่
ให้ว่า3 ทุ่มแล้วนี่ผงชูรสเสียแล้วว่าติ
กระเป๋า เออผงชูรสเสียล่ะแต่ก็จงไว้ให้หมู่ตำอยู่เด้
ผงชูรสหมดว่าติ
เออเพราะว่าเขาเจ้ามาหลายเนาะ
เออ เออบ่เสียนิสัยเขาสิถามหาคันถามหาแล้วฮู้ว่าเฮาลักทันทีล่ะเนาะเฮาก็ต้องลักให้มันมีนิสัยตัวเนาะ
<laughs>
เออ คันนั้นเออลักมีนิสัยรอก่อนสิแกล้งเขาเริ่มเศร้าต่ำเนาะเขาก็จังไปเอาหาลังเทียคันมันมีห่อเดียว คันมันมีหลายห่อก็ตุ้มเลยห่อหนึงห่อหนึงก็จงไว้หั่นล่ะ
<laughs>
เออกลับเด็กมาเขากัดพวกหมู่เขาก็ว่าหมดจังซี่เออคันหมดมันก็ต้องเห็นห่อเก่าแม่นบ่
อืมเออ เออเออ
เออเราก็ไปเทไว้
เออ แม่น
เราก็ไปเทเอานั่นออก
บ่แม่นมันมีหลายห่อเขาเจ้ามาให้หลายห่อเด้
แม่น มันมีหลายห่อนี่คือเอาแต่เว้น
เออ
คันมันมีห่อเดียวนี่น้ำตาลนี่ยังหมู่นี่คือ
อือฮึ
เออ
กันล่ะคันมันมี
คันหลายห่อจังเอาจังซี่บ่
แม่นก็สั่นเออเขาก็สิไปประกาศ
คันห่อเดียวเฮาก็บ่เอาจังซี่บ่
อันนี้ผ่านมา
บอกเจ้าภาพ
เออ
อัน
เกือบ30ปีเราก็สิสารภาพโจรเราก็สิ
ผงชูรสคือบ่มีว่าติ
แม่น
เจ้าภาพเพิ่นก็คือเอามาให้แล้วว่า
สารภาพ
เพื่อเอามาให้แล้วเขาก็สิสัมภาษณ์หาตัวว่า
ติ เออเขาเจ้าก็สิ
อืม
ผงชูรสไปไสเออ
ถามหาไผลักผงชูรสก็สิว่าติ
ซุมื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บญ้อนเคยลักอั่นผงชูรสตัวนี้
เออ แม่นย่านแม่นจังซั่นล่ะก็เลยเป็นกรรมมาหุ่นอุกปุกอีกปีกจังซี่มาตำตะบักหุ่ง
เออก็เลยได้เป็นกรรมตำบักหุ่งขายวันเถาะ
เออ แม่น
ครอบลักผงชูรส
ลักผงชูรสนี่คันแม่นแนวบ่เหม็นก็สิลักฮอดปลาแดกพู้นล่ะมันเหม็น <laughs> เนี่ยเอาลากขึ้นไปเราไปแตกใส่ถุงไปแตก
เอ้ยผู้รักกันผู้นี้ผู้ถูกโทษแม่ยายน้อยติแม่ยายน้อยบ้านนั้นหนองบอน น้อย <coughs> มาดีดูติ
น้อยมึงลักพกสู้รถตีน้อยว่าติ
ข่อยยานมันดึกดำมันมาแล้วเด้อข่อยเอาตั้งแต่ยุคแรกๆคุณเนี่ยบ่มีไผสงสัยจักเที่ยดอกข่อยมาสารภาพตอนนี้ล่ะว่าข่อยนี่ล่ะลักผงชูรสแม่น
เออ ต้นค่อยออกแล้วล่ะบัดนี้
อืม
บ่มีไผตะกี้บ่มีไผกะโจดเจดหาผงชูรสดอก
อืม
ยามมื้อเช้าแม่ยายน้อยแหล้วถูกเอิ้นไปด่ารอบหลัง <laughs> เอ้า
ข่อยสิ่งตาหาก็เอารถเด้
ผงรสผงชูรสเสียก็สิโทษแต่ข้อยติ <laughs> ว่ารับลักผงชูรส
<laughs> ออกไป ยามเขาเจ้ามาฟังลำเขาเจ้าบางคนเมาก็บ่เอาสาดเมียเนาะ
อืม
เออ
เออคันไปเก็บเงินส่วนมากสิไปเก็บเงินเฮียเด้หางเคียงข่อยเก็บฮอดสาดนี่สาดพื้นได้ดีข่อยพับเอาหมดเลย
จักวัดบ่วัดเอาอย่างเดียวติ
เออว่าแต่บ่มีว่าวัดข่อยทื่นเลยข่อยมัดเลยคันสาดยาวข่อยก็อยากอายแบก <laughs> เนาะ
เอาอีเหนียวแม่นหมดตะดิ
เอาหมด
กินว่าลูกกินอยู่ไหนไปที่ว่าเขากินบ่เบิด
บ่อันนั้นขี้เดียดขี้เดียดปาก ตั้งแต่ลูกอมก็ว่ากินย่านถึงไส้พะนะ
ป้าดเธอ
เออเป็นสาว
ให้เขาใส่เด้อเถอะ
เป็นสาวบริสุทธิ์ย่านเขาใส่
เออ เออ
เออ
เราเลี้ยง เราเลี้ยงย่านเขาใส่
อืม
ไปงาน ไปงานเดิน ไปงานนั่นนี่นะคอนเสิร์ตหน่อยนี่ไหม ผู้บ่าวมาขออันที่อยู่ข่อยอีตุกอีเกียบ เขียนให้เขาบ้านดงบัวหีหมู
ข่อยชวนมื้อนี้ไปหากินแต่น้ำผักอีรถนี่อีรถกระทั่งอยู่ เน่นอยู่ไสข่อยซ่องหาเลยคันข่อย
ไปแอมแปะน้ำเน่นเหรอ
เออบ่ได้เป๊ปซี่ก็ได้อันนั้นเน่นบ่เน่นบ่อึดของวัด
แต่หอดผงซักผ้า
เอาตัวมึงสิว่าหยัง
เพิ่นเว้าอยู่นี่เว้าอยู่นี่เป็นสาวเด้อพี่เว้าอยู่นี่เป็นสาวน้อยเด้พากันมึนๆนี่
ลูกมึงสิไปหยัง
มื้อนี้ถ้าเป็น
เออ
กูสิพา
สาวก็ได้
เป็นสาวเด้บ่แม่นผู้ใหญ่เด้
ไปเรียนเน่นเอาเป็นหยังมันคือสิไปเรียนเน่นมันบาป
15 16เด้เว้าอยู่นี่
ผงชูรสกะหลายน้ำปลาบักพริกบักนาวอิหยังได้หมด
เออ
เออ
ข้าวต้มขนมไปกินน้ำเน่น
มันดื้อดื้อแล้วแต่ว่าได้หัวซุมื้อ
เอา
เออ <laughs>
เอาบ่มาหับเอาน้อง
ย่านเขาใส่เขามาขอที่อยู่สมัยที่ว่ามีโทรศัพท์มือถือเขาขอที่อยู่
เออ
โอ้ยมันคำน่ะแม่
บ้านหนองบัวหีหมูไปเขียนให้เขา เอาตำบลหยังเอาตำบลหยัง
เอาไปให้ผู้บ่าวเน่นแหม่เน่นก็จังไรเด้เออ
เน่นกับมื้อนพ่อเน่นเนาะ
เน่นก็มันคือมันไอ้เน่นอันมีบ่น้ำโคก
อืม <laughs> เพิ่นไปเอ้ยลอยกินน้ำเน่น
เออคันอยากได้เอาที่อยู่มาเนาะ
เน่นก็ว่านะ
ฉันอยากได้เอาที่อยู่มา
เออก็ซุมนี้เป็นสาวเนาะ
เน่นเขียนจดหมายไปหากระดูเลยหาลักเทียก็ให้เลย
คันเน้นรอว่าติ อืม
มาอาบน้องไปให้แน่
เอ้
อัน
มื่นก็มื่นโพดดอก
เอาซ่องหาเลยเด้ว่าจะมาฮอดข่อยซ่องหาเน่นก่อนเลยเน่นจับกลุ่มกันอยู่ไส
เออ เออ เออมองพอดีได้กินมันเถาะ
แต่กี้มันบ่มีงานล้อมผ้าเนาะมีแต่งานฟรีฟรีฟรีสู่บ้านเด้มาฮอด
แม่น แม่น บัดนี้เพิ่นเป็นบุญเด้เน่นเพิ่นกันนี่เด้
อืม เพิ่นก็ได้เนี่ยอยู่เนี่ยกินหลายเนาะน้ำขวดน้ำโคกว่าติ
แม่น
เก็บตุ๊กตุ๊ก
บัดนี้อันซุ่มคันซุ่มได้กินเด้บัดนี้
ของอีแม่นี่เด้อ
คันซุ่มเคยได้กินน้ำนี่จังสิเคยได้กินน้ำเน่น
โอ้นี่บ่ โอ้ยพ่อวีตัวมาให้กินแม่
ตุกตุกคุณเน่นอยู่
เขาอีพ่อวีตัวมา
เก็บไว้อีหยัง
อันไหนก็ค่ะ
<laughs>
โอ้ยเขากินย่างไก่นี่ย่างไก่
เอาวีรกรรมหลาย
เจ้าก็เว้าคักเว้าเนี่ยเว้าข่อยจนหัวจนข่อยเมียแล้ว
ฮะ เอา ตะกี้เนาะผู้น้อยเนาะมาหอดซองเนาะแม่นนอนอยู่กับซองหาคุณตุกเน่นอยู่คุณ
มีแต่วีรกรรมตัวนี้ อ้ามึนคักมึนเนี่ย
คอยว่า ตุ๊กตุ๊กคุณแม่นี่นี่คุณแม่ตุ๊กทั้งนี้เก็บ
ไปอ้อยเน่นได้บัดนี้คันเลี้ยวเห็นแล้ว
อ้าเจ้าคือมึนแท้
วนแล้วเออ วนแล้วไอ้เน่น
สามคนข่อย
ไอ้เน่น
ตุกยีเกียบ
มีน้ำโคกบ่ไอ้เน่นมีน้ำส้มบ่
พุ่นหรือเจ้าบ่ย่านเจ้าบาปติเท่า
เออ คันอยาก
อีตุกได้เป็นตัวต่อ
ได้ คันอยากได้ก็เอาที่อยู่มา
เนียนมากันอยาก
ให้เขียนจดหมาย คนว่าไปคันแม่นในมือซื้อมือนี่ก็สิแม่นเบอร์โทรแม่นว่าล่ะ อันคันอยากได้ก็
เจ้าคือไปอันเจ้าบ่ย่านจะผิดศีลติเท่า
อันนี่ บ่เหลียวผิดศีลสิไปคิดพ่อหยังเนาะคิดพ่อแต่น้ำโคกกับน้ำแดงน้ำหยังพุ่นล่ะเนาะมองอิ่มท้องหู
เออ
ก็ได้อีหลีเลยนะ
เออ เออก็ได้มาแล้วล่ะบัดนี้หาละเกียนั่นล่ะ
เออ
เขียนว่ามันโน่นหีหมู
บ้านน้องบัวหีหมู
เขียนจดหมายให้เน้นเขียนจดหมายไปหาเพราะว่าหาละเกียก็ให้อีหลี
เป็นแกล้งน้ำหนาหมู่เลยตัวนี้หัวโจกหมู่ตัวนี้
เออ ข่อยกล้าเข้าไปเด้ข่อยก็ย่างเข้าไปเลยข่อย
ข่อยเป็นผู้ซอง
เจ้าเป็น หัวโจกหมู่
ของอีตุก
เออ อัน
เจ้าพยานพยาการได้
ตอน นี้เยเซามาแล้วเนาะตอนนี้เยเซามาแล้ว มันบ่คือมานำกันอยู่
ไป เอออันมาน้ำกันอยู่
เจ้าบ่พยานพยาการได้สิ
ฮะ
มีการหายได้แต่กี้เนาะ
โอ้ยข่อยบ่ย้านเราจะเขี่ย
ตีเจ้าพยานแล้วบ่
แม่นข่อยบ่ย้านเราตั้งแต่เล่าใหม่มาทางข่อยข่อยยังดึงไม้ออกจากมือเราไปฟาดขาเราขึ้นเนาะ
ศีลเสมอติ
เออ เออ
ศีลเสมอ
เอาเจ้าสิมาทางข่อยเฮ็ดหยัง
เออ
บ่เงินก็บ่ได้จ้างข่อยแม่จ้างข่อยมาเต้นเด้บ่ได้จ้างข่อยมาหาไผเด้ก็เลยวางสิ
วันนี้เราเฮ็ดจะได้เราหัวลอย เราหัวลอยเจ้าเราให้
อือฮึ
อัน
เจ้าต่อบัดนี้
แล้วก็ว่าเอ้ยอีห่านี่คือดื้อแท้วะ
เออ
อัน ไป
คันเนาะคัน
เด้าน้ำเด้อเด้าน้ำ
เนาะ
เออเออ
เด้อ ห่วย เจ้าบ่ได้จ้างข่อยหามไผเด้เจ้าจ้างข่อยมาเต้นเด้
เออ
มึงก็น่ะไม่ มันเป็นอีหยังก่อก็เลย
เออ
ศีลเสมอ
ตีตีเล่าเสย
โอ้แสดงว่า
เออข่อยก็จับทางก็จังแล้วจับ
ผู้นี้ล่ะอั่นพยา
เออ
ทางข่อยแล้วเนาะ
การยอมว่าติ
ตีเล่าขึ้นแล้วว่าตี
เออ บัดนี้คนอื่นบ่กล้าว่าเนาะ
บ่กล้าแล้วย่านเล่าเนาะ
จ้าศีลเสมอยัง
เออ เราเลยว่าเอาอีห่านี่คือดื้อแท้วะ
แต่ตู่ข่อยก็ย่านเล่าหลบอยู่จังหยังนี่เนาะ
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนไปต่อพ้อกันอีกวัง
นี่มีแต่เจ้านี่ล่ะบ่ย่านเล่าเนาะ
20คลิปก็บ่แล้วพี่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง